เขาคาดหวังแค่เนี้ยแต่เราเราทำให้เขาเกินไปอีก
อืม
อันเนี้ยคือ
อืม ครับ
หนึ่งคือสร้างสร้างความประทับใจได้ดอกหนึ่งละเรื่องตัว Product
ครับ ครับ
หรือว่า Service สี่ E เนี่ยพูดถึงเรื่องของความประทับใจ แล้วก็การสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้บริโภคอ่าถ้าเทียบกับ
อืม
P แรกตัว E เนี่ยคือเรื่องของ consumer อ่า consumer คือผู้บริโภคใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
consumer expectation ก็คือสินค้าของเราที่ทำมาหรือบริการที่ทำเนี่ย
อืม อืม
มันเกินความคาดหวังเขาคาดหวังแค่เนี้ย
อืม
แต่เราเราทำให้เขาเกินไปอีก
อืม อืม
อันนี้คือ
อือ ครับ
หนึ่งคือสร้างสร้างความประทับใจได้ดอกหนึ่งละเรื่องตัว product
ครับ ครับ
หรือว่า service ส่วนที่สองคือเรื่องของตัว consumer evaluation ครับก็คือสินค้าเนี่ยมันคุ้มค่าเกินความคาดหวังเดี๋ยวนี้มีตัวอย่างให้ว่าแบบมันเกินความคาดหวังยังไงนะครับแล้วก็อันที่สามเป็นเรื่องของ
อืม ครับ
consumer experience ก็คือการสร้างประสบการณ์ที่สุดยอดให้กับผู้บริโภคถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องของเมื่อกี้เป็นเรื่องของ convenience ใช่ไหมครับเรื่องของ
ครับ
ความสะดวกสบายแต่ไอเนี่ยคือขั้นสุดของความสะดวกสบายอีก
ครับ
สุดท้ายคือเรื่องของ
ครับ
consumer emotional ครับก็คือเป็นเรื่องของ
อืม
อารมณ์บรรยากาศ
อืม
ในการซื้อ
อืม
อ่า
อืมอืมๆ
ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นพี่เกียรติเคยไปเดินห้าง น่าจะเคยอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เคยไปเดินห้างสมมติว่าห้างเนี่ยปิดเพลงปิดแอร์เป็นไงฮะ
<chuckles> รีบออกเลย
<laughs>
<chuckles>
มันไม่มีบรรยากาศอ่ะมันแบบมันไม่ได้บิวแบบให้เราควักควักควักเงินเลยใช่ไหม
เออ อาๆ อา ควักตังค์อา ๆ ครับอืม
อืม
ๆ
เนี่ยแหละฮะก็คือในในห้างเองจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแบบบิวให้คนเนี่ยผ่อนคลายเพื่อที่อยากจะ
อืม
ขายของใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้เป็นส่วนสำคัญที่ที่จะต้องต้องคุยกันอันนี้คือขั้นสุดขั้นสุดของตัว
อืม ๆ อืม อืม
เรื่องของ Product Price Place Promotion ก็คือ สี่อี
อืม